สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมปี 2025 นะคะ อาทิตย์นี้ลงวิดีโอให้เยอะเลยทีเดียวดูกันฉ่ำๆตาลายไปเลยนะคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องว่าอย่าเอาความแก่มาเป็นข้ออ้างในการแชร์ข้อมูลข่าวสารปลอมนะคะสำหรับสวหรือสูงวัยที่ชอบแชร์ข้อมูลปลอมก็เข้าไปดูนะคะแล้วก็อาทิตย์นี้เราพูดถึงเรื่องไอซ์รอจับที่ศาลนะคะ แล้วก็ผู้พิพากษาโดนด้วย อันนี้เป็นแท็กติกใหม่ในการที่ไอซ์จะใช้ทำ expedite ในการ removal หรือว่าการทำเนรเทศให้มันเร็วขึ้น เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมีเพื่อนเรานะ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเขียนมาถามว่า แก น้องที่ร้านถามว่าในคลิป YouTube ของแกใครทำปกให้เราก็บอกว่ามี FC ทำให้ เพราะเกิดเราทำเองเนี่ยเราทำแล้วจะห่วยมาก เราก็ถามว่าถามทำไมอ่ะ มันบอกว่าน้องมันบอกว่าหน้าปกอ่ะเหมือนคลิปท่องเที่ยวเลย แต่เวลาเข้าไปดูจริงๆแล้ว เนื้อหาโหดสัตว์มันพูดงี้เลยนะ เราก็บอกว่าเพราะว่าเราไม่เรียกแขกเว้ย เพราะว่าน้องที่บ้านมันเข้าไปฟังคลิปที่พูดถึงไอซ์นะคะ ที่ไปลุยร้านอาหาร แต่หน้าปกดันเป็นหน้าปกฉันนั่งอยู่ตรงบีชนะ วันนี้เราจะพูดเรื่องไอซ์ไปจับที่ศาลนะ แต่หน้าปกดันเป็นหน้าปกที่จะไปวัดอะไรประมาณนี้ เราบอกมันมีเนื้อหาที่แบบไม่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่ว่าปกคนละทางเนื้อหาไปคนละทางดังนั้นเราจะบอกว่าเราไม่เรียกแขกท่านผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนทำปกเอง เวลาไปวัดไปทำงานหรือไปไหนเนี่ยเราจะส่งรูปให้น้องคนหนึ่งที่เป็น FC อ่ะเขาช่วยทำปกให้ แล้วก็บางทีก็เอามาลงโดยที่เนื้อหากับปกอาจจะไม่ตรงกันดังนั้นไม่ต้องไปสนใจปกให้ดูที่เนื้อหาเป็นหลักนะคะ เพราะว่า พูดถึงน้อง FC คนนี้นะเขามีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจด้วยเขาหนีจากการที่ไม่อยากจะเป็นโรบินฮูดที่นี่แล้วก็ไปใช้ชีวิตใหม่ในออสเตรเลียเดี๋ยวเราว่างเราจะเล่าให้ฟังนะคะ น่าสนใจมากเลยทีเดียว ทีนี้ ช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมเวลาที่เราทำวิดีโอเนี่ยส่วนมากแล้ววิดีโอของเราเนี่ยเราต้องการให้ผู้คนนะคะ มีการวิเคราะห์ มีการพัฒนาตัวเอง มีการรู้จักหาข้อมูล รู้จักคิดเป็นนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆหลายคนไม่ยอมคิดและ เวลามีอะไรนะจะใช้วิธีแคปหน้าจอมาเลย คุณบีเช็คข้อมูลให้หน่อย อันนี้ถูกต้องไหมคะ อันนี้เขาว่ามาอย่างนี้ช่วยดูให้หน่อย ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย อันนั้นมันไม่ใช่จุดมุ่งหมายของการทำวิดีโอของเรานะ เราต้องการให้คุณคิดเป็นแล้วหาข้อมูลก่อน ไม่ใช่ว่าตอนนี้เลิกคิด ไม่หาและมาถามไอบีดีกว่าเดี๋ยวให้มันหาให้ ซึ่งอันนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วนะท่านผู้ชมนะ มันก็มีอีกนะคะที่มีคนส่งเข้ามาบอกว่า สวัสดีค่ะพี่บีช่วงนี้เราสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ไหมขณะที่เรารอกรีนการ์ด10 ปี หนูกังวลมากกับข่าวที่ออกไม่กล้าเดินทางกลัวกลับเข้ามาไม่ได้ ถือวีซ่าแต่งงานแต่เลิกรากับสามียังไม่ได้หย่าร้าง แล้วเราถามว่าข่าวมาจากไหนคะเขาบอกว่าในเฟซค่ะเขาแชร์กันมา เราก็บอกว่าเพจไหนลงก็ไปเขียนถามคนนั้นนะ เพราะพี่ไม่ได้เป็นคนเขียน ในเพจเขาบอกว่าคนถือกรีนการ์ดกลับเข้ามากับสามีจะติดตม.ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา เราก็บอกว่าเราไม่ได้เป็นคนเขียนให้น้องไปถามคนที่เขาเขียนนะ เพราะอย่างที่เราบอกคือมาถามอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์แล้วก็ไม่มีลิงก์ข่าวไม่มีอะไรให้เราดูเลยว่าอะไร อยู่ๆไปอ่านเฟซอ่านอะไรที่เขาเขียนมาแล้วก็มาถามเราเราก็บอกว่าคือปกติแล้วเราจะตอบให้นะ แต่อันนี้เราถือว่าเราตอบคำถามไปแล้ว ส่วนคุณไปดูเฟซอื่นของคนอื่นที่เขาเขียนมาแบบไม่ได้มีข้อมูลคุณก็ไปถามเขาเอาละกัน ซึ่งเราจะบอกว่าเราไม่ตอบให้ เพราะทุกครั้งเวลาที่เรามีอะไรอะไรเนี่ย เราจะบอกเสมอว่าเราเอาข้อมูลมาจากไหน เราจะไม่เอาแบบว่าพูดปากเปล่านะคะ ทีนี้วันนี้เราจะอัปเดตอันนึงให้ท่านผู้ชมฟังว่านะคะทาง FBI เนี่ยเขามีการเตือนมาว่าในช่วง Summer เนี้ยนะคะอาจจะมีการก่อการจลาจลนะคะ ในช่วงหน้าร้อนที่กำลังจะถึงเนี้ยก็เตือนประชาชนนะ เพราะว่า คืออย่างหนึ่งมันก็คือเป็นเรื่องของการเมืองที่ร้อนแรงด้วยนะคะ แล้วก็มันมีการประท้วง มันมีการลงถนนอยู่เนืองๆ แล้วก็รวมไปถึงช่วง Summer นี้มันจะมีกิจกรรมพวก Music Festival มีโน่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายที่คนจะออกมาใช้ชีวิตกันนะคะ ทีนี้เขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นช่วงที่อันตรายนะประชาชนนะ เช่น มันอาจจะมีการขับรถพุ่งชนนะคะ หรือมันอาจจะมีการกราดยิงขึ้นมาอีก ดังนั้นขอให้ประชาชนช่วง Summer เนี้ยที่จะไปร่วมงานต่างๆ ที่มีฝูงชนเยอะๆ ประชาชนเยอะๆเนี่ยให้คิดให้ดีๆหรือว่าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะว่าเขาคิดว่าน่าจะมีการเกิดสิ่งนี้เพิ่มขึ้นในช่วง Summer ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ แล้วก็ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไอซ์เนี่ยเขาประกาศความสำเร็จในการทำ operation ในหลาย ๆ พื้นที่ ซึ่งเราเอามาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ท่านผู้ชมเกิดความรู้สึกหวาดกลัวนะ เพราะมันเป็นสองความรู้สึกท่านผู้ชม ความรู้สึกหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับใครที่เป็นโรบินฮูดอาจจะรู้สึกหวาดกลัว แต่สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่อาจจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยขึ้น เพราะว่าเขาได้มีการไปจับอาชญากร ซึ่งทำการเขาเรียกว่า clean พื้นที่ ให้พื้นที่มันมีความปลอดภัยขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Operation ที่เขาไปทำในวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ Nashville Tennessee นะเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะจับคน เดี๋ยวให้ดูนะคะ ข่าวจาก Homeland Security เลยนะคะ เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะไปจับอาชญากรได้มากถึง 196 คนเลยทีเดียว แล้วก็ใน 196 คนเนี่ยมีใครบ้างก็ยกตัวอย่างเช่น มีชายวัย 37 ปี ชาวเวเนซุเอลานะคะ ที่เป็น gang member ชายชาว 39 ปี ชาวเม็กซิโกที่เคยถูกส่งกลับบ้านไปแล้วถึง 6 ครั้งนะ ส่งไป 6 ครั้งมันก็ยังกลับมากลับมากลับมาอีกนะคะ คนนี้เขามีคดีข่มขืนเด็กที่เป็นผู้เยาว์นะเขาก็รู้สึกดีใจมากที่จับคนนี้ได้นะคะ อีกคนนึงเป็นอายุ 18 ปีชาวเม็กซิกันค่ะ คนนี้โดนจับข้อหาที่เป็นเรื่องของการฆ่าคนนะคะ อายุ 56 ปีชาวเม็กซิกัน โดนข้อหาการเขาเรียกว่าอะไรนะ ยาเสพติดค่ะ อีกคนนึงอายุ 60 ปีโดนข้อหาข่มขืนนะคะ เป็นชาวอิรักค่ะ อีกคนนึงอายุ 33 ปีชาวเอลซัลวาดอร์ค่ะ เป็นข้อหาฆ่าคนด้วยเหมือนกัน และอีกคนหนึ่งอายุ 36 ปีชาวเฮตินะคะ ที่มียาม้าไว้ในครอบครองนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าใน 196 คนเนี่ย 95 คนเนี่ยมีคดีติดตัวอยู่แล้วยังไม่พอยังก่อคดีเพิ่มด้วยนะคะ และอีก 31 คนที่ได้มาคือเป็นคนที่เคยโดนส่งกลับไปแล้วนะ แล้วก็กลับย้อนมาใหม่นะคะ ดังนั้นเขาก็บอกว่าเขาค่อนข้างที่จะ happy กับ Operation ที่ Nashville ที่เขาได้มาถึง 196 คนค่ะ ต่อไปก็เป็นอีก Operation หนึ่งนะคะ ที่ผ่านมาวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ลอสแองเจลิสค่ะ ระหว่างวันที่ 4 พฤษภาคมถึง 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เฉพาะช่วงเวลานั้นเขาจับได้ถึง 239 คนนะคะสำหรับผู้ที่กระทำความผิดนะ ข้อมูลจาก Homeland Security เขาให้มาว่าภายใน 4-5 วัน Operation เนี่ยจับได้ถึง 239 คน แล้วเขาก็โชว์ให้ดูด้วยว่าไอ้ 239 คนเนี่ยเขามีใครบ้างนะคะ คนแรกก็คือนายแฟม ลานแฟมนะคะ วัย 49 ปี คนเวียดนามค่ะ คนนี้เนี่ยเป็น ฆ่าโดยการเขาเรียกว่าฆ่าโดยเจตนานะคะ แล้วก็ มีการทำร้ายร่างกายด้วย อีกคนนึงคือนายมานูเอล เป็นชาวเซวาดอร์วัย 40 ปีนะคะ คนนี้ข่มขืนเด็กค่ะ แล้วก็แม้กระทั่งในประเทศตัวเองก่อนที่จะมาข่มขืนเด็กในอเมริกาเนี่ย ในประเทศตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เคยทำร้ายร่างกาย คนที่ประเทศของเขาจนกลายเป็นผู้พิการมาแล้วนะคะ แล้วก็จึงได้หนีมาอยู่ที่นี่ อีกคนนึงคือนายโฮเฮนะคะ อายุ 52 ปี ถูกจับนะคะด้วยข้อหาลักทรัพย์ค่ะ ลักเขาเรียกว่าอะไรนะ ลักรถนะ ลักยานพาหนะนะคะ แล้วก็ทำร้ายร่างกาย อีกคนนึงชื่อนายซองพักอายุ 52 ปี อันนี้ก็เป็นเรื่องของการฆ่าด้วยเหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่าเขาค่อนข้างที่จะ happy กับ operation นี้ที่สามารถจับคนที่เป็นผู้กระทำความผิดได้ ส่วนเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมที่ทาลาฮาซีค่ะ อันนี้ที่รัฐฟลอริดานะคะ วันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาจับไปได้100กว่าคนทีเดียวนะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะ happy เพราะว่าไอ้100กว่าคนที่ว่านี้นะคะ ต่างก็มีคดีติดตัวทั้งนั้นเลย และส่วนใหญ่มาจากนิการากัว เอลซัลวาดอร์ กัวเตมาลา เม็กซิโก เวเนซุเอลา โคลัมเบีย แล้วก็ฮอนดูรัสค่ะ เขาก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในการทำพื้นที่ให้ปลอดภัยขึ้นนะคะ แล้วล่าสุดวันนี้เมื่อสักครู่นี้เองค่ะศาลก็ตัดสินนะคะให้ Trump Administration เนี่ยอนุญาตให้มีการยกเลิกนะคะการ protect สถานะอีก 4 ประเทศค่ะ ใช้ก็จะมีคิวบา เฮติ นิการากัว แล้วก็เวเนซุเอลานะคะ อีก 500,000 คนค่ะ ที่เขามีการ protect อยู่นะคะเนี่ยเพิ่งออกข่าวเมื่อสักครู่นี้เองก่อนที่เราจะมาพูดนะคะ ก็คือคนพวกนี้เนี่ยเขาเข้ามาตั้งแต่ช่วง ถ้าเป็นคิวบา นิการากัว พวกนี้มาตั้งแต่ก่อนช่วงไบเดนแล้วด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ช่วงยุคไบเดนเนี่ยเขาก็จะมีการเข้ามาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในข่าวเนี่ยเป็นล้านคนเลยทีเดียว ทีนี้เมื่อเข้ามาเนี่ยก็จะมาขอสถานะเป็นผู้ลี้ภัยใช่ไหมคะ แล้วก็ขอให้อเมริกาเนี่ยช่วยปกป้องเขาไม่ให้เขาโดน deport หรือว่าไม่ให้เขาโดน เขาเรียกว่าอะไรนะ เนรเทศกลับประเทศบ้านเกิดโดยที่บอกว่าประเทศของเขานั้นอยู่ในอันตรายโน่นนั่นนี่นะคะ ทีนี้ในการที่เขามาขอเนี่ยเขาก็จะได้รับสิทธิ์สิทธิ์หนึ่งที่เรียกว่า temporary protect status นะคะ หรือว่า TPS program นั่นเอง ซึ่งมีเป็นล้านคนเลยทีเดียวในหลาย ๆ ประเทศนะคะ ที่ได้รับการปกป้องสถานะ ซึ่งทรัมป์บอกว่าไม่เอาแล้วไม่ให้แล้วไม่ให้มีการปกป้องแล้ว เพราะว่าเวลามาก็มาใช้สิทธิ์นี้นะคะ แล้วก็มาเป็นอาชญากรด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจากกระทรวงยุติธรรมนะคะ ข้อมูลจากกระทรวงยุติธรรมเขาก็อธิบายว่าคนที่เข้ามาในสถานะของเป็นผู้ที่ทางการปกป้องสิทธิ์เนี่ย พวกนี้เขาจะสามารถขอ work permit ได้ หมายความว่าขอ ในการขอใบทำงาน การที่คุณได้ใบทำงานนะคะจากการขอสถานะของผู้ลี้ภัยเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าคุณได้สถานะผู้ลี้ภัยแล้วนะ เป็นการให้คุณทำงานเพื่อให้คุณได้มีโอกาสไปหาเลี้ยงชีพในระหว่างที่คุณรอขึ้นศาลนะคะเพราะบางคนเข้าใจว่า เฮ้ยมาขอลี้ภัย ขอลี้ภัยแล้วได้ใบทำงานได้ Social Security แปลว่าฉันได้แล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่นะท่านผู้ชม สถานะพวกนี้รัฐบาลจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ แล้ววันนี้ศาลก็ยกเลิกไปอีก 500,000 คนใน 4 ประเทศนะคะ ดังนั้นก็คือไม่ได้หมายความว่าคุณได้ work permit แล้วคุณจะได้รับสถานะผู้ลี้ภัยนะ หรือคุณจะได้อยู่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ แต่หมายความว่าให้คุณไปทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อคุณจะได้มีค่าเช่าบ้าน ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเลี้ยงชีพ ในระหว่างการรอขึ้นศาลเพื่อพิจารณาทีนี้ พวกนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยมาแล้วมาสร้างปัญหานะคะ แล้วกว่าจะไปรอขึ้นศาล Immigration เนี่ยมันก็นานแสนนาน เพราะว่า มันมีเคสเยอะนะคะ ดังนั้น ICE เนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนนะเทคนิคนะคะ ว่าถ้าอย่างเงี้ย ฉันไปขอนะจับที่ศาลเลยดีกว่านะคะ หมายถึงว่าบางคนไปก่อคดีอาญามาเนี่ยในเวลาที่คุณก่อคดีอาญามาเนี่ยคุณต้องไปขึ้นศาลอาญาก่อนใช่ไหมคะ เพื่อจะพิจารณาคดีแต่ทีเนี้ยบางเมืองเนี่ยเขาประกาศเป็น sanctuary city หมายถึงว่าบางเมืองเขาประกาศว่าเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับผู้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น พวก immigration พวก immigrant บางเมืองเนี่ยเขาประกาศนะคะว่าเป็นมิตรนะคะดังนั้นเขาจะปกป้องคนเหล่านี้โดยการที่ไม่ให้ตำรวจหรือว่า local police เนี่ยลิงก์กันกับเจ้าหน้าที่ หมายความว่าถ้าเกิดสมมติคนนี้ทำผิดเนี่ยนะคะ แล้วไปขึ้นศาลหมายถึงว่าศาลธรรมดาตัดสินว่าเขาผิดเช่นลักทรัพย์ DUI อะไรก็แล้วแต่ ก็ว่ากันไปตามศาลแต่จะไม่บอกไอซ์ว่าคนเหล่านี้คือใครแล้วอยู่ที่ไหนก็คือแยกกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีข้อกฎหมายตัวหนึ่งที่นะทางการเนี่ยเขาให้ local police หรือว่าตำรวจเนี่ยช่วยจับช่วยแจ้ง ไอมาตรานี้เขาเรียก 287 วงเล็บ G นะคะ มันมีมาตั้งแต่ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะตั้งแต่ปี 1996 แล้วก็คือให้ ICE เนี่ยกับตำรวจทั่วไปนะคะ มีการ cooperate กันในการช่วยจับโจรผู้ร้ายนะคะ เขาเรียกว่า 287G อย่างที่ว่า แต่พอหลังจากนี้มันมีการประกาศบางรัฐเนี่ยประกาศเป็น sanctuary city ก็คือประกาศว่าฉันจะเป็นมิตรกับผู้อพยพนะคะ ผู้ลี้ภัยหรือ immigrant ดังนั้นใครที่กระทำความผิดฉันจะตำรวจก็จะไม่ไปบอกไอซ์นะคะ ซึ่งตอนนี้ทางการนะคะเขาก็ขอให้พอทรัมป์เข้ามา Trump administration ก็อยากจะให้มีการ enforce ไอ้พวกนี้เพิ่มมากขึ้น หมายถึงว่าขอความร่วมมือกับทางตำรวจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในการที่จะบอกว่าเฮ้ยเมืองของคุณนะมันมีใครบ้างที่มันเป็นอาชญากรจะได้ให้ไอซ์เนี่ยได้มีการไปตาม ทีนี้บางทีเนี่ยมันก็มีความล่าช้านะคะ ทาง US Homeland Security เขาก็เปลี่ยนเทคนิคใหม่ คือฉันไปยืนรอจับที่ศาลเลยก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะเขาประกาศผ่านหน้าเพจของเขาเลยว่าทาง Homeland Security รู้สึกว่ามัน make sense นะ มันเป็น common sense มากเลยที่จะไปตามจับพวกนี้ที่หน้าศาลนะคะ เพราะว่ามันมีช่วงที่ Biden administration มาแล้ว Biden ห้ามนะไม่ให้มีการไปจับที่ตรงศาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาลอาญาหรือว่าศาล immigration ก็แล้วแต่ซึ่งทาง ICE บอกว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันไม่เอาแล้ว ฉันจะไปตามจับแม้ว่าคุณจะไปรับฟังคำสั่งจากศาล immigration ก็ตาม ฉันก็จะไปตามจับนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งคุณจะไปรับฟังเรื่องราวของคุณที่คุณไปกระทำความผิดมาที่ศาลอาญา ฉันก็จะไปตามจับยกตัวอย่างที่เขาทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จก็คือคนแรกคือนายเฟอร์นันโดนะคะ คนนี้เป็นชาวกัวเตมาลาค่ะ คนนี้ มีคดีเมาแล้วขับนะคะ แล้วก็ขับรถไปชนคนที่เขาอยู่บนแฮนดิแคปค่ะ ก็หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่บนวีลแชร์ ขอโทษทีก็คือคนนี้นะคะเหยื่อเนี่ยเขากำลังนั่งรถเข็นนะคะ แล้วเขากำลังไถตัวในการที่เขากำลังจะข้ามถนนนะคะ เขาอยู่บนรถเข็น เหยื่อคนนี้วัย 58 ปีโดนชนนะคะ จนเสียชีวิตนะคะ แล้วนายเฟอร์นันโดคนนี้ก็เคยมีข้อหาทำร้ายร่างกายมาก่อน ดังนั้นศาลก็เลยไปไม่ใช่ค่ะไอซ์ก็เลยไปตามจับเขาที่ศาลเลยนะคะ ไม่ต้องรอหลังจากที่เสร็จสิ้นคดีมาแล้ว รออยู่ข้างล่างเลยนะคะ คนที่ 2 คือนายฮวนคาร์ลอสค่ะ คนนี้นะคะมีข้อหา ในเรื่องของการ มียาเสพติดไว้ในครอบครองชนิดโคเคนกับเฮโรอีนนะคะ โดนจับอยู่ที่ข้างล่างศาลของบอสตันเลยนะคะ อันนี้นะคะ โดยที่เขาบอกว่าบอสตันอยากประกาศตัวเป็น Sanctuary City ใช่ไหม ฉันจับข้างล่างศาลเลยนะคะ ต่อไปอีกคนหนึ่งชื่อฮวนคาร์ลอสเหมือนกันนะคะ คนนี้เนี่ยเข้ามาผิดกฎหมายแล้วก็พกพาอาวุธปืนผิดกฎหมายค่ะ โดนจับที่ศาลที่ฟิลาเดลเฟียเลยนะคะ ก็คือคนนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ต่อมานะคะก็คือนายโรลิเกสค่ะ นายโรลิเกสคนนี้โดนจับที่เป็นคนฮอนดูรัสนะคะ โดนจับในระหว่างเขามีข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็โดนจับในระหว่างการที่รอรับฟังคำสั่งศาล immigration ด้วยนะคนนี้นะคนต่อมาคือนายคาร์ลอสนะคะ คนนี้เป็นชาวเอลซัลวาดอร์ค่ะ คนนี้มีข้อหาเมาแล้วขับนะคะ คนนี้เขาก็ไปตามจับที่ศาลที่นิวยอร์กนะคะ ต่อไปคือนายโรนันโดค่ะ คนนี้ เมาแล้วขับเหมือนกันนะคะ ก็โดนที่ฟิลาเดลเฟียค่ะ ที่ศาลที่ฟิลาเดลเฟียเลย เขาไปรอที่ตรงศาลเลยนะคะ และคนสุดท้ายชื่อนายอาโนเอลค่ะ คนนี้ อยู่ที่นิวแฮมเชียร์ค่ะ เป็นข้อหาเมาแล้วขับด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือโดนหลังจากที่ไปรับฟังข้อหาที่ศาลแล้วก็โดนเลยนะท่านผู้ชม แล้วแม้กระทั่ง คุณไปรับฟัง ข้อหาเขาเรียกว่าอะไรนะ แม้กระทั่งบางครั้งคุณแค่ไปรายงานตัวที่ศาล immigration นะคะ เพราะว่าคุณกำลังรอคดีเรื่องของการลี้ภัยอยู่นะคะ บางครั้งก็อาจจะโดนที่ตรงนั้นด้วย ซึ่งตอนนี้มีหลายหลายรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซานฟรานซิสโกนะที่แคลิฟอร์เนีย บอสตัน แมสซาชูเซตส์ เวอร์จิเนีย นิวแฮมเชียร์ นอร์ทแคโรไลนา อิลลินอยส์ เพนซิลเวเนีย วิสคอนซิน เท็กซัส แอริโซนา นะคะ ลาสเวกัส เนวาดา แล้วก็นิวยอร์กก็ได้มีการ report มาแล้วว่า ตอนนี้ไอซ์เปลี่ยนเทคนิคใหม่ค่ะ คือไม่ต้องรอ ตำรวจเหมือนว่า local police ไปบอกแล้วว่าพวกนี้อยู่ที่ไหนนะคะ เขาไปยืนรอฟังที่ศาลเลยค่ะ แล้วก็ไปรวบตัวเอาที่นั่นเลย ซึ่งอันนี้บางครั้งเป็นศาลอาญา บางครั้งเป็นศาล immigration ซึ่งตรงนี้เราจะบอกว่าตอนนี้ใครที่มีข้อหา DUI นะคะ เมาแล้วขับทำร้ายร่างกาย ลักเล็กขโมยน้อยนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เวลาไปศาลคุณมีสิทธิ์ที่คุณจะโดนรวบตัวที่ศาลเลยนะคะ เพราะว่าเขาถือว่าอันนี้เป็น expedite operation ของเขาที่เขาไม่ได้อยากรอแล้วนะคะ ให้มันทันท่วงที ให้มันทำได้อย่างที่เขาต้องการ ให้มันได้ number อย่างที่เขาต้องการค่ะ ทีนี้มาถึงอีกหัวข้อหนึ่งที่บอกว่าผู้พิพากษาเองก็โดนจับด้วย ซึ่งคดีนี้เป็นคดีเป็นเคสที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอในอเมริกามีนะคะท่านผู้ชม ซึ่งอันเนี้ย เราไปแคปหน้าจอจากข่าวนะคะ เขาบอกว่า breaking news ของ NBC บอกว่า ผู้พิพากษาที่ Milwaukee County Circuit นะคะ ถูก FBI ตามจับ ไม่ใช่ตามจับอะจับเลยนะคะ เนื่องจากช่วยเหลือ undocumented immigrant ให้หนีการถูกจับกุมของ ICE ที่รออยู่ข้างล่างศาลค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเขาในเนื้อข่าวเนี่ยเขาแคปหน้าจอมาแบบนี้นะคะ แล้วคนนี้ก็คือผู้พิพากษาที่ว่านะคะ เธอชื่อฮันนาดูเกนค่ะ แล้วคนนี้ก็เป็นเจ้ากระทรวงของ FBI ท่านผู้ชม ทีนี้เวลาเขามีการเสนอข่าวแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะแคปหน้าจอข่าวนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความสนใจเนี่ยประมาณแผ่น 2 แผ่นเท่านั้นเอง ซึ่งอาจจะไม่ได้มีเนื้อความนะคะ ดังนั้นวิธีการที่ท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าเนื้อความที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไร เขาบอกว่า FBI จับใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าอยากจะรู้ว่าข้อมูลที่แท้จริงคืออะไรนะคะ ให้เข้าไปหาใน FBI ซึ่งเราก็ได้ข้อมูลจาก FBI มาค่ะ อันนี้เป็นคำฟ้องของ FBI เลยนะคะ ที่ยื่นฟ้อง ให้มีการจับผู้พิพากษาท่านนี้นะคะ ซึ่งในคำฟ้องเนี่ยเขาได้อธิบายอย่างนี้ค่ะว่า นายฟอเรสเนี่ยซึ่งเป็นชาวเม็กซิกันเนี่ยนะคะเขาเคยโดนส่งกลับไปแล้วทีหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ใช่ศาล immigration นะ อันนี้เป็นศาลธรรมดาที่นายฟอเรสเนี่ยกำลังจะมารับฟังข้อกล่าวหาของตัวเอง นายฟอเรสคนนี้เนี่ยเขาเคย โดนส่งกลับไปแล้ว แล้วก็หนีกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็มาแอบทำงานในครัวเป็นเวลา 12 ปีนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ทะเลาะกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าชกต่อยกัน มีการทำร้ายร่างกายกัน จึงต้องมาขึ้นศาลในวันนั้น ในวันที่จะต้องมาเจอผู้พิพากษาคนนี้เพื่อพิจารณาในการไอเรื่องของที่เขามีการชกต่อยกันทันทีนี้ พอเขากำลังจะไปขึ้นศาลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไอซ์เนี่ยก็รู้ว่าเขากำลังจะมานะคะ ก็เลยไปรออยู่ที่ศาลแล้วก็ได้แจ้งกับทางผู้พิพากษาคนนี้ว่าเฮ้ยเรากำลังรอจับเขาอยู่แต่ไม่ได้มาจับเขาด้วยคดีที่เขาทำร้ายร่างกายเพื่อนนะแต่เป็นคดีที่เขาเคยโดนส่งกลับไปแล้วแล้วหนีกลับเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งมันผิดกฎหมายดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกกับทางผู้พิพากษาว่าเฮ้ยไอซ์รออยู่ข้างล่างนะให้ผู้พิพากษาได้รับรู้ด้วย พอผู้พิพากษารู้อย่างนั้นปุ๊บเนี่ยนะคะผู้พิพากษาก็บอกว่าเธอมีหมายจับเขาหรือไงนะอ่ะไอซ์ก็บอกว่ายังไม่มีผู้พิพากษาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นต้องไปหาหมายจับมาก่อนนะคะ ซึ่งที่ผู้พิพากษาทำอย่างนั้นก็เพื่อเป็นการประวิงเวลาค่ะ หลังจากที่ไอซ์ทำตามที่ผู้พิพากษาบอกก็คือจะไปหาหมายจับมาปุ๊บเนี่ยผู้พิพากษาคนนี้ก็ทำการช่วยเหลือนายฟอเรสต์ค่ะ ให้หลบหนีการจับกุมของไอซ์นะคะ โดยที่พาหลบหนีไปทางประตูข้างศาลฝั่งของคณะลูกขุนค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทาง FBI ก็เนี่ยค่ะ ส่งคำฟ้องผู้พิพากษาคนนี้นะคะว่าช่วยนายฟอเรสต์เนี่ยนะโอ้โห เป็นปึกเลยท่านผู้ชม เป็นการอธิบายของ FBI นะว่าเหตุใดเขาต้องส่งคำฟ้องเพื่อมา ให้ผู้พิพากษาคนนี้นะคะ ที่จะให้โดนจับเพราะว่าไปช่วย ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไอซ์ที่ศาลค่ะ สุดท้ายแล้วเธอเนี่ยจะต้องไปรับฟังคดีนะคะ ซึ่งมีการ schedule หรือมีตารางการรับฟังคดีของเธอเนี่ยวันที่ 21 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งถ้ามีการตัดสินว่าทำผิดจริงนะคะ เธอจะต้องติดคุกเป็นเวลา 6 ปีค่ะ ที่สำคัญก็คือทางการเนี่ยเขาเรียกว่า video footage ด้วย เป็นการโชว์ว่าเธอเนี่ยเปิดประตูช่วยนะคะผู้นายฟอเรสต์เนี่ยให้ลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อจะวิ่งหนีไอซ์แต่สุดท้ายวิ่งหนีไม่ทันนะท่านผู้ชมเขาไปตามจับอยู่ที่ถนนหน้าศาลอยู่ดีนะคะ แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้พิพากษาคนนี้ถึงตัดสินใจทำอย่างนั้นนะอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันมันก็แปลกดีนะคะ แต่ก็มีอีกเคสหนึ่งที่มันก็แปลกเหมือนกันที่ซึ่งเป็นผู้พิพากษาของวิสคอนซินเหมือนกันที่ชื่อว่าเอเลนค่ะ เอเลนเนี่ยเป็นผู้พิพากษานะคะซึ่งเมื่อประมาณ 2 วันที่ผ่านมาเขาได้มีการ suspend หรือว่าให้เธอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ หยุดการปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลา 7 วันนะคะ คนนี้เป็นผู้พิพากษาอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง ก็คือคนนี้ล่ะค่ะ นะ คนนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นคำฟ้องของเธอนะคะซึ่งถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง สามารถจะเข้าไปดูคำฟ้องของศาลได้นะคะ อันนี้เป็นคำฟ้องของศาลที่ส่งฟ้องเธอว่าให้มีการพักงานของเธอในเขาเรียกว่า misconduct ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ที่ผิดก็คือเธอเป็นผู้พิพากษานะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยเธอต้องพิจารณาคดีของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ซึ่งวันนั้นเขาไม่ได้มาพิจารณาคดีค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาล เขาก็เลยส่งทนายความของเขามาเป็นตัวแทนว่าวันนี้เขามาไม่ได้เพราะเขาอยู่โรงพยาบาล ผู้พิพากษาคนนี้ก็เกิดโมโหขึ้นมาค่ะ เธอก็บอกกับทางจ่าศาลบอกว่าให้ไปเอาตัวมาจากโรงพยาบาลก็ต้องไปเอาตัวมานะคะ ซึ่งทางจ่าศาลเนี่ยเขามีกฎว่าเขาออกจากศาลไม่ได้ เพราะเขาต้องดูแลความปลอดภัยของศาล ปรากฏผู้พิพากษาคนนี้ท่านผู้ชม เธอโมโหไปไม่ได้ฉันไปเองนะคะ เธอก็ขับรถนะ โดยที่เธอเป็นคนขับนะคะ แล้วก็มีทนายของฝ่ายเหยื่อที่เขาไม่มาเนี่ยมานั่งบนรถไปด้วย แล้วก็ไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปจับเขาที่โรงพยาบาลเนี่ยให้มาขึ้นศาลค่ะ แต่ว่าในระหว่างการเดินทางเนี่ย ทนายความของเหยื่อหรือว่าลูกความเนี่ยบอกว่าเฮ้ย ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ คุณเป็นผู้พิพากษานะ มันเป็นเขาเรียกว่ามันอย่างนี้มันถือว่าเป็นการอคติ คุณจะไปจับผู้ต้องหาที่คุณกำลังพิจารณาคดีที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองเนี่ยไม่ได้นะ อย่างนี้มันถือว่ามันไม่ impartial มันไม่ยุติธรรม เธอก็ได้สติของเธอกลับคืนมาค่ะ เธอก็เลยขับรถกลับมาที่ศาลนะคะ เพื่อที่จะไปออกหมายจับแทนนะคะ สุดท้ายแล้วเธอก็โดน suspend นะคะ ไม่ให้ทำงานไป 7 วันค่ะ อันนี้ก็มีความแปลกด้วยเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราก็เลยนำเรื่องราวมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าตอนนี้ไอซ์เนี่ยเขามีทั้งการทำ operation นะไปตามเมืองต่างๆ ตอนนี้มีการเริ่มที่จะไปตามจับคนที่ตามเขตของศาลต่างๆนะคะ ซึ่งแม้กระทั่งบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปรับฟังพิจารณาคดีเกี่ยวกับ immigration เป็นศาลอาญาเขาก็ไปนะ หรือว่าศาล immigration เขาก็ไปนะคะ ดังนั้นเราถึงได้เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะว่าเฮ้ยตอนนี้เขากำลังทำแบบนี้แล้วนะคะ ซึ่งเราไม่แน่ใจไอ้ที่มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวนะ แต่เรากำลังจะบอกว่า ไม่แน่ว่าอีกหน่อยร้านอาหารจะต้องโดนลงด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลบอกว่าจำนวนตัวเลขมันน้อยไปนะคะเขายังไม่พอใจกับจำนวนตัวเลขของการที่จะให้มีการจับกุมหรือให้มีการส่งคนกลับ ดังนั้นก็นี่อันนี้ที่ไปศาลนี่เป็นเทคนิคใหม่ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปกปิดอะไรนะ เปิดเผยเป็นสาธารณะ แต่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าอันนี้มันก็เป็นอีก operation หนึ่งที่เขาทำนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ